โชติปัญญานันท์
ครับ
คำถามเกี่ยวการ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เงินและลูกๆ
จะไม่มาสื่อกรรมเลยนะ
ไม่เคยครับเพื่อนผมพามาครั้งแรก
เพิ่งมาเหรอ
คนใหม่
เข้าไป
คนใหม่เหรอ
ใครจำผิดเหรอ
ไม่ใช่คนที่แล้วเหรอ
ยังไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
มันมีคนเก่านะ
อ๋อ
คนละคนใช่ใช่
คราวที่แล้วพ่อก็พาเพื่อนมาคนหนึ่ง
ใช่ครั้งที่แล้วพาไอ้เคียง
ผมเพิ่งมาครั้งแรกครับ
ค่ะ
อืม
อ้าวแล้วมีเด็กหรือเปล่า
พ่อมีปัญหาเกี่ยวกับเด็กบ้างไหมในอดีต
ในอดีตนะ
ไม่ใช่อดีตชาตินี้แหละ
ไม่หมายถึงว่านั่นไม่ใช่วันนี้ไง
นี่ครับ
ถ้ามันมาฟ้องเลย
อ๋อ
ขอโท
มีอะค่ะ
ษนะมันไปยันไปเห็นก่อนนะ
เข้าไปใกล้หน่อยเข้าไปใกล้หน่อย
ครับ
อ๋อพ่อเขามีเด็กแท้งใช่ไหม
มีไหมคะ พ่อรู้ตัวไหม
ครับ
ครับ
มีกี่คนคะ
คนเดียวครับ
ครับมาบวชให้น้องเถอะนะขอร้อง
ครับ
นะเร็วๆหน่อยอย่าไปกับเพื่อนแล้ว นะขอร้องนะพ่อ น้อง ถึงน้องไปเกิด
ลูก
ไม่
จำได้ไหมคะพ่อ
ที่พูดนะลูก
นั่นเหรอครับอืม นี่คือลูก
พอได้ไหมคะส่งผลให้ลูกส่งลูกไปเกิดใช้เวลา 15 วันสำหรับเด็กหนึ่งคน
อยากไปเกิดแล้วเหรอครับ
เดี๋ยวขอดูครับ
แต่ว่าจะต้องเริ่มจากการสื่อกรรมก่อน พ่อเขาอธิบายได้
ได้ครับอันนั้นทราบเขาก็พอทราบมาบ้างแล้วล่ะ
แต่น้อง
อ่า
อ๋อเหรอ
ส่งน้องไปก่อนเถอะนะ
ใช่ อ่า
สงสารน้องอะ15 วันเองจะได้ดีทำมาหากินอะไรจะได้ไม่ติดขัด นะครับ ครับกลับบ้านไปครับ แล้วค่อยมาเจอ
ไม่ให้ถาม
เรื่องอื่น ไม่ถามเรื่องอื่น
ให้
อ๋อ
ด้วย
มาสื่อก่อน
อ๋อครับ
เคลียร์
อืม
ได้ครับ
เรื่องนั้นก่อน
ถามไปก็
ได้
เพราะว่า
มันก็ไม่เคลียร์
ถ้ามีปัญหาตรงนั้นอยู่ทุกอย่างจะติด
อืม
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
ให้เขากลับแล้วของ
แม้
ทีนี้ทีนี้
เอาไหมเอา
แต่จะให้คำตอบก็ให้ไม่ได้
ผมก็เคยบอกเขาแล้วนี่เพื่อนผมมีปัญหาในการที่แบบมาอยู่ปฏิบัตินี่แหละ
โอ้ย
เขาเป็นคนที่แบบ
เอาเอา
ไม่ค่อยคุ้นผิดที่เขาอยู่ไม่ได้อะไรไม่ได้เนี่ยก็เป็นความหนักใจเขาอยู่พูดเสมอเลยเขาหนักใจ
จะพุ่งมาหาไข่เลยเมื่อกี้ไข่ก็เรื่องว่าคนนั้นเลยบอกว่ายังไม่ปูบวชอีกหรอก็เห็นเด็กพุ่งมาเลยอ่ะ
คนนั้นก็ เหมือนกัน
เขาอยากไปเกิดนะคะ
อืม อืมอืม
ส่วนน้องไปเกิดเถอะนะจะได้ดีนะครับชีวิตที่ติดขัดอยู่จะได้ไม่เป็นอะไรอย่า
ครับ
อืม
รอให้เจ็บป่วยนะ
อ้าวแล้วไม่มาเหรอ
อืม
อันตรายช่วยเตือนเขาหน่อยได้มาเถอะ15
ได้ครับ
วันเอง
ได้ครับ อยากจะมาอาจจะกลับไปคุยได้จะมาพร้อมผม
ได้ครับมาพร้อมกันเลย
บวชให้พ่อผมผมก็ไปด้วยก็จะได้มาอยู่ด้วยกันเลย
ค่ะ ได้เลยมาเลย
มาอยู่ด้วยกัน
เนาะ
นะ
ได้แนะนำกัน
อืมอืม
ครับ ตอนนี้ทำธุรกิจอะไรอยู่อ่ะ
การปฏิ
ค้าขายอยู่ครับ
ขายอะไรอ่ะ
ขายพวก แฟชั่นกับพวกกระเป๋าพวกหมวกพวก
น่ะเขาขาย เห็นมันดีหรือเปล่ามันเห็นกั้นๆอยู่อย่างเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ย
gift shop ก็ช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะเหนื่อยหน่อย
น่ะมันเป็นอย่างเงี้ยครับ
เหนื่อยครับ ครับ
มันไม่มีช่างมันไปได้นิดหน่อยมันไม่อย่างเงี้ย
อืม
เพราะมันมีดวงวิญญาณอยู่มันอยู่อย่างเงี้ย
อ่าฮะ
เงินไปทะลุไม่ได้ได้มาแค่ไปแล้วแป๊บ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 แค่นั้นน่ะ
ครับ
เนาะ ครับ
ค่ะ
ครับ
หาทางบำบัดก็
หนูหรอก
เดี๋ยวผมต้องไปคุยเขาอีกที
จะเอาคนนั้นมาด้วยน่ะ
กัน 3 คนคนนั้นอีกคนหนึ่ง
ได้ครับ ได้ครับ
จะได้ดี
เสียง อ่านนิด
มาเน็ต
แม่มณียา
ครับ
แม่ชื่อมณียาค่ะ คุณแม่มณียาถามเรื่องการงานค่ะ
ลองเหรอ
ไม่หมายถึงว่ามันมีอยู่ข้างในไหม
คุณไก่มณียาอุทรักษ์
อ๋อ
มากับพ่อ
อ๋อได้เข้ามาเลยค่ะเข้าใกล้ๆนิดนึง จะได้ไม่ต้องตะโกน
สวัสดีครับมาอะไรเหรอ
ใครจะถามก่อน
เอาลูกสาวก่อน
อ่ะลูกสาวเลยค่ะถามเลยพี่ไก่เริ่มเลย
มาอะไรครับ
บอกว่าจากการงานรายละเอียดคือยังไงคะ
ค่ะ
มันมีมด
เพิ่งเรียนจบ
เรื่องงาน เพิ่งเรียนจบแล้วก็สมัคร
จบอะไรมาเหรอ
จบบัญชี
ยัง
จบบัญชี จบทำงานเหรอครับ
มันได้งานแล้วค่ะอยากรู้ว่ามัน สามารถไปได้ไหมเราสามารถไปได้ไหม
การบัญชีเหรอ
ชื่อบริษัทอะไร
บริษัท
อ๋อพ่อ
เปิดให้พี่ไก่ดู พี่ไก่จะดูข้างหลัง
สวัสดีครับ
ก็เลย
ทำไมมันนานจัง
พี่ไข่วันนี้เรารวยแล้วเนี่ยดูดิ
รวยเลยเหรอ
เออดูดิเนี่ย
เขาให้พี่ไข่ดูแม่ชีเขาฝาก
พี่ไข่พี่ไข่ดู
อ๋อ พี่ชายยัง
พี่ไข่อยู่
ไม่เห็นไหม
โอ้มีชุดที่
อันนี้แม่ชีเขาฝากมา
อันนี้แม่ชีฝากมาแม่ชีอะไรนะ
แม่ชีเกศสุดา
เกศสุดา
อะไรเหรอ
อ๋อ
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวแม่ดูก่อนนะขออนุญาตพี่ไข่ดูหน่อยนะ
จ้ะจ้ะ ชื่ออะไรดูแม่เปิด
เกศ
โอ้ชุดไข่ยังไม่ได้ขายไทยเลย
โอ้ยหมูเด้ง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 
หมูแดงด้วย แม่นี่ดาวมา
พี่ไข่ดูมีหมูเด้งด้วย
ว้าวแกงขี้เด๋มากเลย
เสื้อเท่ใช่ไหม
พี่ไข่อ่านชื่อบริษัทให้ฟังนะคะ ชื่อบริษัท Network Accounting Business จำกัดบริษัททำบัญชีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะ ชื่อ Net บริษัท Network Accounting Business จำกัด
ใครจะใส่เสื้อก่อนนะ
จ้ะ
ไม่ยังอ่านไปแล้ว
โอ้เท่เท่
แค่มาไม่ได้นะ
เยี่ยม
ตั้งอยู่ที่ไหนเอ่ย
เท่ครับเอา
ประชานิเวศค่ะ
อยู่แถวแถวประชานิเวศในกรุงเทพค่ะ
ตอนนี้แม่เหรอ
พี่ไข่ คอเสื้อมันพับ
ค่ะในกรุงเทพ
พอเสื้อพับ
โอเค
พับออกก็ได้นะ
นั่นแหละเท่เท่
พับเข้าแล้วพับออก ตอนนี้อายุเท่าไหร่
20
20
เพิ่งจบ
เพิ่งจบแล้วครับ ทำงานได้แล้วเหรอ
ได้แล้วจะเริ่มงานวันจันทร์
เขาให้เงินเดือนเท่าไหร่
15,000
15,000จบอะไรมา
บัญชี
ชีค่ะ
บัญชีจบปริญญาตรีหรือเปล่า
ปวส
ปวสไม่พอเป็นผู้จัดการร้าน มันทำได้แต่มันก็ต้องออก
เอาเหรอ ทำนานไหมคะกว่าจะต้องออกพี่ไก่
มันก็ไม่กี่เดือนน่ะมันต้องเริ่มต้นปีหน้าถึงจะมั่นคง
อ๋อ จะทำไปก่อนไหมหรือจะรอเริ่มต้นทีเดียว
ก็ต้องทำไปก่อน
ทำไปก่อนได้ไหมคะ
ได้แต่เล่าให้ฟัง
แต่ให้รู้ไว้แล้วกันว่ามันจะเป็นแบบนั้น
ก็คิดว่าจะขยายไปเรื่อยๆแต่หนูอยากได้บริการ
อ่า
ใครไปทำร้านที่บริการ KFC นะ ผีมันต้องไปอย่างนั้นเหรอปู่ เออทำบัญชีก็ไม่รอด รู้ตัวไหม ใช่ ทำบัญชีปาไม่รอด มันต้องแหวกแนวแล้วแหละไปบัญชีไม่ได้แล้วอ่ะ มันเห็นดวงไปบัญชีไม่ได้เรียนผิดเลยเรียนบัญชีอ่ะ ชอบไหมงานบริการ KFC อย่างเงี้ย
มันก็ต้องเปลี่ยนถ้ามันจะได้เปลี่ยนก็ต้องได้ไป
ถ้ามันดีกว่าใช่ไหม ถ้าดีกว่าก็โอเค
มันดีทางด้านจิตใจอ่ะ
เนี่ย
แล้วไปรุ่งด้วยแล้วบัญชีนะก็เครียดเดี๋ยวก็ออกเดี๋ยวก็เครียดเดี๋ยวก็ออกอยากใครเห็นแบบนั้นอ่ะ
แต่ตอนนี้จะทำไปก่อนใช่ไหมหรือว่าหา KFC เลย
ก็คิดว่าหนูจะทำไปก่อน
ค่ะได้ไหมคะ ทำไปแล้วก็ขณะเดียวกันก็หางาน KFC ทำ
ไม่ได้ แต่คิดว่าอยู่ไม่นานหน้าแบบ ลองไปชั่งใจดูนะ แต่ใครว่าถ้าทำบริการ KFC แบบชิลเลย ประสบการณ์ด้านแบบ
เขารับเลยใช่ไหม
นะ มันเป็นแบบนั้นนะเห็นแบบนั้นนะ
KFC มันเปิดเป็นรอบๆใช่ไหมเปิดรับสมัคร
ใช่ ถ้าใช่ครับงานเปิดอะไรก็ได้ จะดีกว่าเราจะมีความสุขกว่าไปเป็นบัญชี
เราไป เราไปทิ้งใบสมัครไว้ได้ไหม ลองเข้าไปดูในเว็บ
ก็ได้
เขาจะมีแผนกบุคคลรับใบสมัครไว้ก่อน
เขาบอกแบบนั้นนะครับ
ค่ะ ถ้าเชื่อพี่ไข่ก็ทางนั้นเป็นทางเลือกที่เหมาะที่สุด
ลองไปคิดดูนะ
จ้ะ
แล้วลองไปทำดูแล้วจะรู้เลยแหละว่าอันไหนอ่ะใช่ไม่ใช่
จ้ะ
เรายังน้อยนะยังอายุน้อยนะไปทำเรื่อยนะ แต่ไข่เห็นอะมันจะรุ่งมันจะเป็นลูกน้องเขา KFC เนี่ย
โอเคไหมเราไปคิดดูก่อน
ได้
ยังไม่ต้องรีบตัดสินใจ
ค่ะ
จ้ะมีคำถามอะไรอีกไหมลูก
เอาละคะ
ยังไปต่ออีกเยอะ
ฮะ
จ้า
ยังจะเรียนต่ออีก
อ๋อโอเค
ได้ได้ ได้ไงจะได้มีเวลาเรียนไง
ถ้าหนูทำบัญชีหนูไม่มีเวลาหรอก
ไม่มีเวลาหรอกไปหมดเลย
ยิ่งหน้าอะไรนะหน้าส่งภาษีอะ ยังไม่ได้นอน
ลองไปคิดดูนะเขาก็ฉลาดดูแล้วมันรู้เรื่อง แล้วก็เอาอะไร
สแกนร่างกาย
อ๋อสแกนร่างกายค่ะนั่งตรงๆพี่ไก่ขยับขวานิด
เป็นอะไรเหรอ
มึนๆ ตรง
แล้วก็มีเรื่องเด็กหรือเปล่า
นี้
สะบัก มีปัญหาเรื่องเด็กไหมลูกมีลูกแท้งลูกหลุดไหม
มีเรื่องเด็ก
มีภรรยามาสื่อแล้ว ก็
อ๋อภรรยาสื่อแล้วแล้วคุณพ่อแก้หรือยัง
ใช่ ยังไม่ได้สื่อ
อ๋อ พี่ไข่ มีใช่ไหม มีใช่ไหม
มี
กี่คนคะ
ก็มีคนเดียว
อ่า
ใช่เหรอ กุมารด้วยไหมเห็นเป็นเด็กเป็นสองเป็นสามนะ ที่ไหนแดงแค่ไหนแดงแค่ไหนแดง
รู้ตัว รู้ตัวมากไม่รู้ตัวมากเปล่า
ตอนนั้น ภรรยามา มีแท้งสอง ประมาณ
แต่พี่ไก่เห็นมากกว่าสอง
และก็มี กุมาร เพราะว่าภรรยาเอามาแล้ว
มาได้ มาบวชไปชื่อแล้วส่งมันไปเกิดได้ไม่งั้นนะลำบากไม่ใช่ว่าภรรยาทำจบแล้วแล้วเราจะจบนะเขาทำเขาจบแบบเขา
ตะยงตะยงเอา
คนละส่วน
นะ
ผ้าใบลงหน่อย
กัน
ใช่
ครับ
เข้าตรงไหนครับ
นั่นน่ะ มุมนู้นน่ะมันมีที่อารมณ์อยู่ นั่นแหละนั่นแหละตรงนั้นน่ะ
จ้ะ
จะได้ดีจะได้หนุนลูกด้วย
ใช่
นะคะ
ครับ
ไข่แท้น่ะมีเด็กสองคนกุมารหนึ่งอ่ะ
ทั้งหมด3ก็ตก 40 วัน
ใช่
จ้ะ
ก็น่าจะใช่เพราะว่า ภรรยาผมเอามา
ไม่น่าจะเพราะพี่ไก่ไม่เคยพลาด
ว่า ภรรยาผมมานี่ มันเท่าไหร่90 วัน
เพราะว่าถ้าพ่อปลอดโปร่งจากวิญญาณจากพลังงานลบอ่ะมันจะส่งผลให้กับทั้งครอบครัวแล้วก็ลูกด้วย นอกจากตัวพ่อเองภรรยาลูกจะได้รับผล
โอ้ยใส่ยง
มานี้เชื่อมันอยู่ตรงเสาเนี่ย
ประโยชน์
นั่นแหละมันอยู่ตรงนั้นแหละ
ไปปลดลงสิ
ใส่ยงมันเดิน
เขาหาไม่เจอเขาเดินไปไหนเขาพงไปดูให้บอกเขาพง
จ้ะ มีคำถามอะไรอีกไหมคะ
นี่เชือกมันอยู่ตรง
ทะเบียนรถ
อ๋อทะเบียนรถ
เสาเนี่ย
ทะเบียนรถ ที่เขียนไว้
รถอะไรคะ
เดี๋ยวก่อนนะปากไก่หรือยังมาบวชเถอะ
ต้องมาสื่อก่อน
ใช่
ครับ นะเห็นว่าไปก่อนนะจะได้ดีด้วยสงสารมันเครียดทุกวันเนี้ย มันอยากเอาใจพ่อแม่มากเลยอ่ะมันกลัวพ่อแม่ตำหนิมันอ่ะ สงสารมันอ่ะกดดันมันทุกอย่างเลยอ่ะ พ่อกับแม่กดดันลูกอ่ะไม่สงสารมันเลยอ่ะมันจะตายอยู่แล้ว เลี้ยงลูกภาษาอะไรไม่รักลูกอ่ะ
เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าคุณพ่อเป็นอยู่แล้วล่ะพี่ไข่ไม่เคยพลาด
ไม่เรื่องทะเบียนรถ
เรื่องนี้ยังไม่จบเลยจะให้ไปทะเบียนรถ
เอาเรื่องนี้ให้จบก่อน รับปากไหมจะมาส่งเด็กไม่เจอ
มันก็ต้องไปคุยที่บ้าน
แต่ถ้าพ่อตั้งใจว่าจะทำอ่ะเดี๋ยวมันก็เป็นมันก็จะเกิด
มันจะได้ดีด้วยมันจะได้หาเงินมาเลี้ยงครอบครัวด้วย มันจะได้มาช่วยชีวิตมันจะได้เปิดด้วย
มันอยู่ที่พ่อตัดสินใจว่าจะมาไหมจะทำไหมทุกอย่างมันก็ลง
ตัวเองก็จะได้หายด้วยไง
มาต้องมา
มา
ครับมาต่อนะ
อีกคนสองเหรอ
เอา
2 บวก 1
เด็กสองคนกุมารหนึ่งนะ
สองคน เป็นสาม
ครับ
2 4 30 40 วัน
40 วัน
ไม่นานหรอก40 วันนะ
ไปจัดสรรและทุกอย่างจะดี
ต้องไปคุยที่บ้านก่อนนะ
ก็
ได้ได้
แล้วก็ค่อยมาสื่อไหม
อันนั้นก็คือแล้วแต่พ่อไง
ได้ใช่ได้ก็อย่านาน
แล้วแต่พ่อตัดสินใจก็คือแนะนำ
มันจะได้ดีขึ้นเร็ว
ใช่ค่ะ
ชีวิตจะได้ดีตัวพ่อจะได้ไม่ต้องลำบากเหมือนกัน ทำอะไรก็ไม่พอกินไม่พอใช้เลย
ถ้าไม่แก้ตรงนี้มันก็ ขัดอยู่นั่นแหละ
ขาดเหลือไปหมดเลยอ่ะเนาะ
เนาะ
แล้วก็ไปพิจารณา
แล้วอาจจะ
ได้เลยจ้ะ
ดูค่ะ
ต้องไปตกลงที่บ้าน
ครับ ไปคุยกันนะทำเร็วจบเร็วทำเร็วดีเร็ว นะครับ
ทะเบียนรถจะดูได้ไหมคะพี่ไข่
ได้
ดูไหม
ทะเบียนรถอะไรคะ
บบ7
บอใบไม้2ตัว
ครับ
แล้ว
786
78
786
786
786รถอะไรครับ
รถ บรรทุกปิกอัพ
รถปิกอัพเหรอ
ของตงฟงอ่ะตงฟงยี่ห้อตงฟง
ตรงฟงเหรอ
อ๋อรถจีน
รถจีน
จ้ะ
อ๋อไม่น่ามาชวนชื่อแบบนี้
มันเสียบ่อย
ขับเร็วเหรอ ใครขับอ่ะ
พ่อขับเอง
พ่อขับเร็วไหมอ่ะ
ไม่เท่าไหร่
จริงเหรอ
น่าจะเท่า
80
เท่า
ไหร่
90
ไหร่
ใคร
มานี้
ไม่เท่าไหร่
บอก
120
เขาชื่อกระทิงนะครับ
กระทิง
แต่ทำไมไม่อึดทำไมก็ช่างบ่อยนะ
เพราะว่าเขาเป็นเลข25ไงคะพี่ไข่25โทษทุกข์และไทยเสา ขัดข้องเสียหาย
บรรทุกอะไรครับ
ก็บรรทุก มันสำปะหลังพวกนี้
ถ้าอย่างนั้นขายรู้แล้ว
ข้าว
ขึ้นมาสืบให้เด็กก่อนแล้วจะดีขึ้น
เปิดตรงนั้นก่อน จ้ะ
แล้วให้เอารูปปั้นกระทิงนะแต่ฉลากเป็นรูปกระทิง
ใช่
ไปไว้ในรถหน่อยนะ ตั้งชื่อพ่อยานางกระทิงมันจะได้อืดได้ทน แต่ต้องมาแก้เรื่องเด็กก่อน นะครับแล้วมันจะดีขึ้นแต่มันจะเปลี่ยนหน้ามือไปหลังมือเลย
ครับ
กระทิงชอบอะไรคะพี่ไข่
กระทิงชอบกินขนม
ประเภท
ขนม ขนมครับขนมอะไรก็ได้
เครื่องดื่มมะ
เครื่องดื่มน้ำเปล่า ไม่ใช่กระทิงต้องกินกระทิงแดงนะไม่ใช่นะ
เนี่ยแม่ก็คิดอย่างนั้น
ไม่น้ำเปล่า
พี่หญิงคิดอย่างนั้น
กระทิงแดงนะมันเอาชื่อกระทิงมาตั้งไม่ใช่กระทิงกระทิงกระทิงแดง
อ๋อ
น้ำเปล่า กับขนมแค่นั้นนะครับ
ดู
ขนมอะไรก็ได้ที่จัดว่าเป็นขนมชอบหมด
ดูให้ลูกสาวได้ไหมครับ
ลูกสาวเป็นอะไร
เดี๋ยวของ
รถเขาเหรอ
ให้ดูเขาสอบบรรจุแล้ว มันจะถึงไหมเขาจะเรียก
คนอื่นอีกเหรอ
ของลูกสาวคนโต
อ่ะอีกคนนึงใช่ไหมเอาลูกนะ สอบบรรจุผ่านหรือยัง
ผ่านแล้ว
รอสัมภาษณ์หรือเปล่า
สัมภาษณ์ผ่าน
สัมภาษณ์แล้ว
แต่ก็จะเรียกถึงไหม
อ๋อก็คือ
สอบเป็นอะไรครับ
สอบเป็นอะไรครูเหรอ
เป็น พนักงานตรวจสอบ
หน่วยไหนสังกัดไหน
กระทรวงศึกษาธิการ
กระทรวงศึกษาค่ะ
ได้
ได้ใช่ไหมคะได้
ได้ครับ
จบไป
หมดแล้ว
รักลูกไม่เท่ากัน รักลูกไม่เท่ากัน
เนี่ยเห็นไหมพี่ไข่พูดแทนลูกสาวเลย
หมดไหมนะเก็บได้นะ
พี่ไข่
พ่อชัยโย